วันนี้เราจะมารีวิวและทดลองขับ Zeekr X ตัวนี้จะเป็นตัว Flagship ที่สามารถวิ่งได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ เพราะว่ามีมอเตอร์ สอง ตัว แต่ถ้าเป็นตัว Standard สามารถวิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เพราะว่ามีมอเตอร์ตัวเดียว เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับดูกันว่าคันนี้เป็นอย่างไรและการใช้งานดีไม่ดีอย่างไร แต่ก่อนอื่นครับ เรามาดู Zeekr X ภายนอกก่อนว่าเป็นอย่างไรสำหรับ Zeekr X จะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นย่อย ตัวท็อปสุดเลยคือตัว Flagship ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และตัวต้นคือตัว Standard ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วอะราคามันจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถามว่ามีอะไรที่แตกต่างบ้าง หลักๆเลยคือในเรื่องของพละกำลัง ถ้าเป็นตัว Flagship นะ คือจะเป็นตัวขับ สี่ และจะมีมอเตอร์หน้าและมอเตอร์หลัง แปลว่าจะมีมอเตอร์ สอง ตัว ซึ่งรวมแล้วคือมันจะแรงกว่าเมื่อเทียบกับตัว Standard เพราะว่าตัว Standard จะเป็นตัวขับ สอง ล้อหลัง แล้วก็จะมีมอเตอร์ หนึ่ง ตัวเท่านั้น ส่วนจุดแตกต่างอื่นๆนะ ถ้าคุณดูตัว Standard อะพละกำลังจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นตัว Flagship อะเนื่องจากมีมอเตอร์ สอง ตัว มอเตอร์หลังเท่ากันครับกับตัว Standard แต่มอเตอร์หน้าจะเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า และแรงบิดจากมอเตอร์ด้านหน้าจะเพิ่มมาให้อีก สองร้อย นิวตันเมตร จุดต่อไปคือตัวยางและล้อ ถ้าเป็นตัว Standard จะเป็น สิบแปด นิ้ว แต่ว่าถ้าเป็นตัว Flagship จะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้ว สำหรับตัว Flagship จะมีไฟ Ambient มาให้ หน้าจอ Head Up Display ระบบเบาะต่างๆสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า หน้าจออัจฉริยะที่เสา B ลำโพง Yamaha สิบสาม ตำแหน่ง ทั้งหมดนี้จะมีอยู่ในรุ่น Flagship หรือว่าตัวท็อป ตัว Standard จะไม่มีให้ และสุดท้ายคือเรื่องรองรับการชาร์จแบบ เอ ซี ถ้าเป็นตัว Flagship จะสามารถรองรับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ แต่ถ้าเป็นตัว Standard จะรองรับ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ ส่วน Zeekr X จะมีให้เลือกสีภายนอกอยู่ ห้า สี สีขาว สีเบจ สีเขียว สีเทา และสี Mist Grey ส่วนโทนภายในจะเป็นสีดำตัดกับสีเทา หรือจะเป็นสีฟ้าตัดกับสีขาว ถ้าคุณดู Zeekr X อะการออกแบบของคันนี้ คือถ้าคุณดูภายนอกด้านหน้า ด้านข้าง และด้านท้ายอะคือมันดูสวยใช้ได้เลยนะ โดยเฉพาะด้านท้ายอะส่วนตัวผมคิดว่าสวยเลย ด้านหน้าก็มีเอกลักษณ์ครับ มันจะมีความเป็นพรีเมียม มีความเป็น high-end แต่เนื่องจากสีตัวเนี้ยคือมันจะดูแบบมีความสปอร์ต มีความดุดันเข้าไปด้วย เออ คือมันสวยใช้ได้เลยนะ แต่ในขณะเดียวกันอะสมมติถ้าคุณวนมาดูด้านข้างนะ คือตรงเนี้ยทรงอ่ะ คือตอนแรกถ้าเราดูจากด้านหน้ามันจะดูแบบเป็นรถที่ใหญ่เลยนะแต่ถ้าคุณมาดูด้านข้างอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะลองเปรียบเทียบกับตัวผมก็ได้นะสังเกตเลยว่าผมสูงกว่าแบบ ชัดเจนเลยนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับแปลว่าเนี้ยจะต่ำกว่าหรือว่าเตี้ยกว่าแน่นอนครับและความยาวอันเนี้ยคือถือว่าเป็นจุดเด่นมันดูยาวอ่ะก็จริงแต่สมมติถ้าเราดูด้วยตาเปล่าๆอย่างเงี้ยผมถือว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันยาวขนาดนั้นนะคือถ้าเราดูในเรื่องของสเปคกับมิติตัวถังอ่ะมันจะดูยาวมันดูแบบมีพื้นที่เลยซึ่งจริงๆที่ผมได้ลองใช้มามันก็มีพื้นที่จริงครับแต่ถ้าเรามาดูคันจริงแบบตาเปล่าแบบนี้ส่วนตัวมันไม่ได้รู้สึกว่ามันยาวถึงขนาดนั้นนะครับแต่ผมชอบตรงนี้นะมันเป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนดีการออกแบบของเขาเออมันดูเท่ดีนะมันดูแปลกใหม่ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบแบบรถคันอื่นๆนะมันไม่ค่อยออกทรงแบบนี้มันจะเป็นแบบโทนแบบเรียบๆไปเลยเออเนี่ยผมก็ว่ามันก็ดูแปลกใหม่มีความแตกต่างอยู่แต่นี่ก็คือกุญแจของเขานะครับมันจะมีบัตรที่เป็น Zeekr อันนี้ด้วยนะครับแล้วก็กุญแจจะเป็นแบบนี้อันนี้มันห่อไว้อยู่ข้างในนะครับแต่ถ้าคุณดูข้างในเนี่ยก็คืออันนี้คือตัวล็อกตัวปลดล็อกและนี่ก็คือเปิดท้ายนะครับแต่อยากจะให้สังเกตตรงที่จับประตูนะครับเดี๋ยวผมจะปลดล็อกนะฮะ นี่และการที่เราเปิดนะคือเราแค่กดจากตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาไม่มีที่จับไม่มีปุ่มไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็คือองศานะครับคือถือว่ากว้างไหมก็รู้สึกว่ามันกว้างอยู่นะคือเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยคือตรงเนี้ยเข้าไปได้แบบสบายๆเหลือเฟือเลยนะครับด้านหน้าไม่ค่อยมีปัญหาอยู่ละแต่ถ้าเราดูด้านหลังตรงเนี้ย ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคดีนะเออมันโอเคดีมันไม่ได้เก้าสิบองศาหรอกแต่ว่าผมว่าภาพรวมเวลาเราเข้าไปอ่ะมันโอเคเหมือนกันนะครับอันนี้ใช้ได้อยู่ส่วน ground clearance จากพื้นไปถึงตัวรถก็ไม่ได้สูงมากนะผมว่าก็ขึ้นมาได้แต่สมมติถ้าใครที่แบบมีผู้สูงอายุผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะมีปัญหาแบบเวลาการเดินหรือว่าการที่จะก้าวขึ้นมานะครับก็มาลองดูก่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าแต่ละคนที่ใช้งานจะแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วพอเราล็อกรถนะครับประตูตรงนี้ก็ จะปิดเนี่ยมันจะค้างอยู่แป๊บนึงนะแล้วมันก็ค่อยดึงเข้ามาอ่าอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าผมปลดล็อกตรงนี้อีกรอบนึงก็จะกดตรงนี้ดูอ่านี่ก็คือที่ชาร์จของเขานะครับอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยถ้าคุณดูด้านท้ายนะโอ้โหดูเล็กเลยแตกแตกต่างกับด้านข้างหรือว่าด้านหน้าโดยสิ้นเชิงเลยถ้าคุณเปรียบเทียบขนาดของตัวรถอะโดยที่ไม่ได้ดูแบบตัวเลขมิติตัวถังอะสำหรับผมนะด้านหน้าจะดูใหญ่สุดมันจะดูอวบดูใหญ่ดูหนักแน่นดูแกร่งเลยรองลงมาก็คือด้านข้างแล้วก็ค่อยมาด้านท้ายด้านท้ายมันจะดูแบบสไตล์น่ารักน่ารักแบบมินิมอลแต่ดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยผมชอบมากที่สุดเลยนะถ้าเปรียบเทียบผมว่ามันมีเอกลักษณ์ดีโดยเฉพาะโลโก้ Zeekr ตรงเนี้ยเออผมว่ามันเออมันเอกลักษณ์ของมันมันชัดแจ๋วดีเลยนะ ส่วนถ้าเราเปิดท้ายก็กดปุ่มตรงนี้ อ่าเป็นแบบไฟฟ้า อ่าส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระนะ เอาตรงๆเลยนะ ถ้าเราไม่ได้พับเบาะแถวสองอะวางกระเป๋าสมมติถ้าเราเดินทางไปต่างประเทศนะ วางได้ใบเดียว เลยจบนะฮะจบเลย สองใบผมว่าไม่ได้มันจะติด แต่ถ้าเราพับเบาะแถวที่สองลงไปเราก็สามารถ วางของหรือว่าวางกระเป๋าสัมภาระต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าในกรณีถ้าเรานั่งแบบแถวหนึ่งและแถวสองเลย เราก็จะมีแค่พื้นที่ด้านหลังเท่านั้นนะครับอ่ะถ้าเราเปิดตรงนี้มานะครับ ก็จะมีที่เก็บของให้เพิ่มเติมด้วยนะฮะตรงนี้ก็คือจะเป็นสายชาร์จรถของเขานะครับ มีที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆ ก็อยู่ตรงนี้โดยประมาณก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเราจะต้องการเก็บกระโปรงกระเป๋าเพิ่มเติม หรือว่าสัมภาระเพิ่มเติมอ่ะมันจะได้แค่แบบใบเล็กๆอะส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋าแบบหิ้วเล็กๆนะครับ ก็ใส่ช่องตรงนี้ได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นไม่ได้นะไม่ได้ครับ แต่สมมติถ้าเราซื้อ Zeekr X นะครับ ก็ลองสอบถามด้วยนะว่าเราได้พรมอันนี้มาด้วยหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคครับ แล้วก็ถ้าเราปิดท้ายก็ตรงนี้เลย อ่ะสังเกต speed ก็เร็วอยู่ครับ อันนี้ไม่มีอะไรถือว่าใช้ได้ ถ้าเรา move มาดูด้านหน้านะครับอ่ะ เราเปิด มาเลยนะครับ นี่เราก็สามารถเก็บของได้เพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้นะครับ แต่สมมุติถ้าเราซื้อของเยอะตามห้างหรือที่ไหนก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องใส่ของในตัวรถหรือว่าท้ายรถนั่นเองตรงนี้จะใส่ไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาสมมติถ้าเราอยากจะเปิดตรงนี้มานะครับ เราก็ดึงก้านนะครับ อยู่ฝั่งคนขับนะครับ ดึงสองครั้งนะครับ มันก็จะเปิดให้แล้วเราก็แค่ปัดขึ้นได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราไปทดลองขับและไปดูภายในกันว่าคันนี้เป็นอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปขับเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าระบบต่างๆอ่ะมันอยู่ในนี้หมดเลยนะ ก็ถ้าเราคุ้นเคยกับตัวฉางอันนะครับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็คือ feeling มันจะเป็นประมาณนั้นเลย แต่จอนี้คือไม่สามารถเอียงได้นะครับ มันจะอยู่แบบนี้โดยประมาณหนึ่งเลยนะ แอร์ก็คืออยู่ตรงกลางนี้ แต่ถ้า option หลักๆอ่ะก็คือจะอยู่ สาม ปุ่มนี้ อย่างแรกเลยอ่ะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ เนี่ยเราสามารถดูได้ ภาพชัดแจ๋วเลยครับ ผมบอกเลยเคลียร์มาก อันนี้โอเคเลย เห็นได้หมดเลย สาม ดี ปึ๊บนะครับ ระบบช่วยจอตรงนี้หมดเลย อ่ะเปลี่ยนไปก่อนนะ แต่ภาพนี่ ชัดแจ๋ว หนึ่งก็คือนี่ อันนี้คือจะเป็นระบบโหมดต่างๆนะครับ ในรถของคันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการขับขี่นะครับ acceleration นะครับ การ regenerate พลังงานกลับเข้าไปพวงมาลัยนะครับ อันนี้ผมเซตเป็นภาษาอังกฤษแต่เราสามารถเซตเป็นภาษาไทยได้ด้วย เรื่องการชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ค่าอยู่ตรงนี้หมดเลย ประตูไฟต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดเลย อีกอันหนึ่งนะครับก็คือปุ่ม Home อันนี้ก็คือปุ่ม Home ก็คือจะกลับมาสู่จอตรงนี้นั่นเอง แต่ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมอย่างเช่นเบาะเราสามารถควบคุมได้นะครับ เบาะผู้โดยสารด้านหน้า หรือเบาะคนขับก็ปรับได้ เราปรับแทนให้ได้หมดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ปุ่มนี้อ่าอันนี้คือจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ Apple CarPlay Android Auto กล้องถ่ายรูปนะฮะ ได้หมดเลยแผนที่ก็มีให้อ่ะดูแผนที่ไปก่อนเป็นไอเดีย จะใช้เวลาประมวลนิดนึงอ่า อันนี้ก็คือเราเข้าจากปุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือมีลูกเล่นเยอะครับ ออปชันอันนี้หายห่วงมีให้หมดเลย แต่มีอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะไม่ทราบก็คือ มันจะมีปุ่มนะครับ อยู่ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ พอผมกดนะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่มันจะขึ้นมาจอนี้ครับ อันเนี้ยคือมันจะเป็นเสียงที่แบบ น่ารักน่ารักนะครับ อย่างเงี้ยมี cat มีรถแข่ง มีจักรยานนะครับ อย่างเช่นถ้าผมกด cat นะ อ่ะเดี๋ยวลอง sport car บ้าง คือเสียงอะครับ เผื่อบางท่านอาจจะกังวลนะครับ จริงๆแล้วอะมันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับ คือถ้าเรานั่งอยู่ในรถอะเราก็จะได้ยินอยู่บ้าง แต่ข้างนอกอะได้ยินไหมได้ยิน แต่มันไม่ได้แบบโอ้โหเป็นแบบเหมือนแบบ อลังการงานซะไม่ใช่เลยนะครับ ก็เสียงเบาๆอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าแบบมันใช้สำหรับแบบอยู่แบบคนเดียวหรืออะไรแบบนี้มันจะมีความเป็นส่วนตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มันจะไม่ได้ไปรบกวนคนอื่นแน่นอนครับ ถ้าคุณดูการออกแบบของ Zeekr X คันนี้ มันจะมีคันหนึ่งที่ผมนึกถึงเลยก็คือตัว Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด คือการออกแบบอะโทนอะมันจะใกล้เคียงกันมากๆเลยโดยเฉพาะด้านหน้าตรงเนี้ยคือเหมือนประมาณหนึ่งเลย มันจะเป็นสไตล์แบบ มินิมอลมินิมอลหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณดูอ่ะการใช้งานต่างๆ อย่างที่บอกไว้ก็คืออยู่ตรงหน้าจอนี้หมดเลยนะฮะ คือสำหรับผมนะ ตัว Zeekr X คันเนี้ย พื้นที่อ่ะ ด้านหน้านะ ผมรู้สึกว่ามันมีพื้นที่ที่ค่อนข้าง กว้างอยู่นะ คือช่องตรงกลางตรงนี้ครับ มันจะโล่งๆ แต่ถ้าคุณอยากสมมตินะไปเทียบกับตัว Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด อ่ะมันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันโปร่งถึงขนาดนั้นนะ แต่ ข้อดีหรือถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบอ่ะ คือ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด อ่ะ มันจะเป็นรถที่ไซส์ที่ใหญ่กว่า Zeekr X อันนี้คือชัดเจนเลย มันก็มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไป คือสมมติถ้าเป็นรถที่ใหญ่ คือบางทีเราอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันใช้พื้นที่เยอะ อย่างเช่นเวลาเราจอดรถ แบบนี้ หรือว่าเวลาเราขับบางทีเราอาจจะแบบซิกแซกซ้ายขวา มันอาจจะไม่คล่องไม่สะดวกขนาดนั้น แต่ Zeekr X เนี่ยจะเป็นรถที่ไซส์เล็กกว่า แปลว่าคุณจะซิกแซกซ้ายขวาได้ คุณจะจอดแบบริมทางตาม มุมหรือว่าช่องแคบๆได้ง่ายกว่าเมื่อคุณเปรียบเทียบกันแล้ว แต่ถ้าเราพูดถึง Zeekr X คันนี้อ่ะ คือมันจะมีลูกเล่นที่แตกต่างอีกนิดหนึ่งเพิ่มเติมนอกจากตรงหน้าจอนี้นะ ก็คือตรงประตูครับ เวลาเราจะเปิดประตูคุณสังเกตได้เลยว่ามันจะไม่มีที่จับ หรือว่าที่เปิดประตูนะครับ มันจะมีแค่ปุ่มอันเดียว พอเรากดปุ่มนะครับ มันก็คือเปิดเลยนะฮะมันจะเป็นปุ่มเนี่ยครับ ข้างๆตรงนี้นะ คือมีให้ทุกฝั่งเลย มันจะเป็นสไตล์แบบนี้เลย และตรงแผงประตูเนี่ยคือมันจะทึบเข้าไปข้างใน ซึ่งการที่มันทึบเข้าไปข้างในอีกอะมันจะทำให้ตรงโค้งด้านข้างตรงเนี้ย มีพื้นที่มากขึ้น มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ทำให้ตัว Zeekr X อะมีพื้นที่มากขึ้นโดยเฉพาะแถวด้านหน้า เดี๋ยวด้านหลังเราไปว่ากันอีกที แต่การออกแบบอะจริงๆ ถ้าพูดกันตามตรงเลยอยู่ที่คนมองอยู่ที่ character และความชอบส่วนตัวของแต่ละคนมันจะแบบแตกต่างกันออกไปเลยนะ แต่ถ้าถามผมแล้วอะผมว่าภายในเนี่ยก็ดูสวยดีนะ มาดูเรียบง่าย มาดู clean มาดูสะอาดและวัสดุก็โอเค soft touch หมดเลยตรงแผงประตูเนี่ยนุ่มหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ตรงแดชบอร์ดนี้ก็เหมือนกัน เออ คือภาพโดยรวมโอเคเลยนะสำหรับผมแม้พื้นที่แถวด้านหน้ามันจะกว้างก็ตามอ่ะ แต่ช่องใช้งานต่างๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้สะดวกถึงขนาดนั้น อย่างเช่นที่วางแก้ว มันจะอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้เลย คือมันค่อนข้างต่ำนะ สมมติถ้าเราไม่ได้ใช้แบบแก้วเยติที่มันใหญ่ๆอ่ะที่มันสูงๆเลยอ่ะ สมมติถ้าเป็นขวดน้ำเล็กๆอะไรแบบเนี้ยบางทีมันจะหยิบแบบไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ หรือว่าสมมติถ้าเราแบบจะวางโทรศัพท์ วางกระเป๋าตังค์ กระดาษทิชชู่ จิปาถะต่างๆอะคือมันจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ เพราะช่องอ่ะมันจะไม่ได้แบบ มีให้เยอะขนาดนั้นอ่ะในการเก็บของอ่ะเออ คือตรงนี้มันเป็นแผงที่เราวางแขนเรา ตรงนี้ก็เป็นแท่นที่ชาร์จ wireless ช่องตรงนี้ เราไม่ค่อยเก็บของได้สะดวกสักเท่าไหร่ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ตามอ่ะ ตรงนี้ก็คือแค่แบบใช้วางของเล็กๆ จุกจิกหรือว่าเป็นกระดาษต่างๆนะครับ ก็วางได้ แต่ว่าถ้าพูดถึง สิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะ มันจะค่อนข้างวางลำบากเหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็วางโทรศัพท์ได้ แต่สมมติถ้าเราจะหยิบมาใช้หรือจะมาดูหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็เห็นว่าถ้าดูจากท่าของผมอ่ะ มันจะไม่ได้สะดวกขนาดนั้น มันจะยืดแบบ เต็มที่เลยนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับ ถ้าคุณเน้นใช้งานในชีวิตประจำวันแบบเอาแบบพื้นฐาน basic basic เลยอ่ะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ คือแน่นอนเนื่องจากการที่เขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือในเรื่องของอัตราการเร่งอันเนี้ยคือมันไม่ต้องรอรอบครับ แปลว่าคือเราก็สามารถเหยียบได้สบายๆเลย คือคุณเหยียบปุ๊บ ความเร็ว มาปั๊บนะครับ อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยแบบก็มาเลยเห็นปะไม่ต้องรอรอบเลยครับแบบพุ่งเลย พอสามปึ้งพุ่งเลยนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะครับ คืออันนี้คือในกรณีถ้าเราเหยียบไปเลยนะครับ แต่สมมติถ้าเราแค่แบบแตะคันเร่ง เลี้ยงน้ำหนักหรือว่าเพิ่มน้ำหนักไปทีละนิดทีละหน่อย อันนี้ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับขับได้แบบสบายๆเลย พวงมาลัย grip ของเขาอ่ะก็ถือว่าโอเคนะ อยู่ระดับกลางนะ มันไม่ได้แบบโอ้โหเป็นจุดไฮไลท์มันไม่ได้ปังถึงขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาไม่อยู่ควบคุมไม่ได้เลยไม่ใช่นะครับสำหรับผมคือ standard เลย ก็อย่างที่บอกว่าคือ ถ้าเราเน้นใช้งานปกติในชีวิตประจำวันอะไม่ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่สมมติถ้าคุณเป็นสายที่แบบ aggressive หน่อยที่แบบโอ้โห เข้าโค้งหนักๆ ต้องใช้พวงมาลัยต้องใช้ grip ให้มันลงไม้ลงมือแบบอย่างนั้นเลย เพื่อความแบบความสะดวกหรือว่าความชอบส่วนตัวของเราอ่ะ อันนั้นอ่ะ ยังไม่ถึงจุดนั้น แต่คันที่ผมขับอยู่เนี่ยคือเป็นตัว flagship คือขับ สี่ มีมอเตอร์หน้าและมอเตอร์หลัง ก็คือมันก็จะเป็นตัวแรงสุดนะครับในกลุ่มของ Zeekr X ซึ่งถ้าผมเหยียบนะครับ ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม ไป เนี่ย มาแบบ สบายสบายเลยว่านี่ผมไม่ได้เหยียบ kick down นะ นี่ผมเหยียบแต่คันเร่งอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไม่ถึง ห้าสิบ เลยด้วยซ้ำไป เนี่ยคือแบบ เร็วแรงใช้ได้ครับ แล้วมันเนียนคือมันมาได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้รอรอบนะครับ ถ้าคุณต้องการความเร็วความแรงคันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ มันไม่ได้แรงจนเกินไปด้วยนะฮะ ถ้าเราเปรียบเทียบรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะบางท่านแบบก็แน่นอนมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีความกังวลว่าแบบเฮ้ยรถมันแรงเกินไปหรือเปล่า เราสามารถควบคุมหรือว่าเราสามารถเอาอยู่ได้มากน้อยแค่ไหน เอาตรงๆเลยนะ มันอยู่ที่การเหยียบคันเร่งของเราด้วย แน่นอนถ้าเราเหยียบแบบลึกสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็ควบคุมยากอยู่เหมือนกันนะ ยิ่งรถแรงๆอย่างโดยเฉพาะรถที่มีมอเตอร์สองตัว อันนั้นอ่ะคือจะควบคุมยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันแรงจริง คันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นนะ ถ้าเราเหยียบแบบ kick down ไปเลยอ่ะ อันนี้ก็เอายากอยู่เหมือนกัน แต่สมมติถ้าเราแบบไม่ได้เหยียบขนาดนั้น เราเหยียบแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเมื่อกี้ มันเอาอยู่ได้สบายๆ และ ความเร็วหรือว่าความแรงมันกำลังพอตัวอยู่ อันนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะ หรือในขณะเดียวกันตรงหน้าจอเนี้ยที่ผมเปิดทิ้งไว้เนี่ยก็คือเราก็สามารถเลือกได้นะครับ สามารถเซตเป็นภาษาไทยได้แต่ผมเซตเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าผมชินมากกว่า เราก็ปรับได้ครับนี่ผมอยู่ Standard ถ้าต้องการที่มันเบากว่านั้นก็ Comfort ได้ครับ แต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเหยียบลึกสุดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ไป เนี่ย เนี่ย โอ้โห โอ้โห รู้สึกเลย พอเหยียบลึกสุดนี่คือลอยนะครับ ประมาณนึงเลยนะครับ เบาหวิวเลยครับ ซึ่งอาการที่มันลอยแบบเนี้ย คือถ้าเราเหยียบสุดนะ มันจะเห็นหรือว่าสังเกตอาการได้ชัดเจนเลย การควบคุมมันก็จะลดลง ประสิทธิภาพมันก็จะลดลงแน่นอนในการควบคุมตัวรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยเอาจริงๆเลย ถ้าเราจะ kick down จริงๆ หรือว่าเราต้องการเร่งแซงอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเหยียบสุดก็ได้นะ เหยียบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่สมมติถ้าเป็นเคสที่เราจะต้องเหยียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ เหยียบแค่แป๊บเดียว เมื่อ แซงแล้วก็ผ่อนคันเร่งลงมานิดนึง อย่างเช่นอย่างนั้นสมมติถ้าเราจะแซงรถข้างหน้านี่นะ ไปแซง นะแซงเสร็จปึ้งก็ปล่อยนะครับเพราะถ้าเราเหยียบต่อมันแบบ โอ้โหเอาเรื่องครับเอาเรื่องอยู่แต่ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้ระบบความปลอดภัยจะค่อนข้างเยอะนะครับระบบเตือนให้รถอยู่ในเลนเตือนออกนอกเลน blind spot กันชนต่างๆคือมันก็ มีให้ครบอยู่เหมือนกันนะครับพวกเซนเซอร์เซนเซอร์ต่างๆนะครับมีให้เยอะเลยถ้าเราพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยของคันนี้ คือหายห่วงครับมีให้เยอะเลยนะฮะแต่ถ้าเราดูหน้าจอคนขับเนี่ยคือสมมติถ้าคนที่ไม่ชินเลยมันจะรู้สึกแปลกและแบบรู้สึกไม่ชอบเลยนะคือมันจะเป็นจอที่ค่อนข้างเล็กอยู่เหมือนกัน ถามว่าเราดู Head Up Display ได้ไหมดูได้ครับแต่ว่า feeling อ่ะหรือว่า detail รายละเอียดต่างๆอ่ะมันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันครบอ่ะเมื่อเทียบกับหน้าจอคนขับตรงนี้นะฮะและในขณะเดียวกันนี้คือเป็นตัว flagship ที่มี Head Up Display ให้ถ้าคุณดูตัว Standard มันจะไม่มี Head Up Display ให้นะอ่ะ ตรงนี้ก็คือจะมีแค่นี้เท่านั้นเลยนะครับซึ่ง ถามว่าสะดวกไหมก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับแต่สมมุติถ้าเราขับไปสักพักเนี่ยเอาจริงๆผมก็ไม่ได้นี่คือส่วนตัวนะ ผมก็ไม่ได้มานั่งจ้องหรือว่านั่งดูตรงนี้อะไรเป็นจริงเป็นจังอยู่แล้วอะผมก็แค่ขับไปเลยแต่ถ้าจะดูก็คือแบบแค่ลงมามองนิดนึงแล้วก็ขับต่อนะฮะแต่ถามว่าถ้าแบบ ถ้าเราเป็นคนที่ดูรายละเอียดต่างๆบนหน้าจอเยอะๆอันนี้จะไม่ค่อยตอบโจทย์มากนักเพราะว่ามันเล็กช่วงล่างการเกาะถนนผมถือว่าอยู่ระดับ standard เลยนะครับถ้าถ้าเปรียบเทียบว่าดีหรือไม่ดีสมมติถ้าต้องตัดสินใจเลยหรือว่าต้องบอกเลยก็คือผมว่าเทไปทางดีมากกว่านะแต่จริงๆแล้วสมมติถ้าเราขับอยู่ความเร็วสูงเพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกว่ามันเร็วแล้วมันแรงมากถ้าคุณเหยียบแบบถ้าคุณเหยียบคันเร่งเกินประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะและคุณเข้าโค้งอะไรแบบเนี้ยผมไม่แนะนำนะ บางทีมันจะมีอาการเหวี่ยงๆโยนๆและบางทีมันอาจจะเอาไม่อยู่นะครับแต่ถ้าในเรื่องของการซึมซับแรงกระแทกต่างๆอ่ะหรือว่าแบบบนถนนที่แบบไม่ได้เรียบมากนักอ่ะอันเนี้ยบอกเลยว่ามันจะรู้สึกสะเทือนอยู่นะ โดยเฉพาะแถวด้านหลังอ่ะแถวที่สองอ่ะมันจะรู้สึกประมาณนึงเลยก็คือถ้าเราเจอถนนที่ไม่ได้เรียบมากนักอ่ะเราก็ลดความเร็วไปนิดนึงนะครับมันก็จะช่วย ในการ damage ก็ได้ถ้าจะเรียกกันแบบนั้นเลยแต่นี่คือทั้งหลายทั้งปวงคือพูดถึงภาพรวมแบบสมมติถ้าเราใช้ คันเร่งเต็มที่เราเหยียบเต็มที่หรือว่าเราเน้นประสิทธิภาพสมรรถนะการขับขี่แบบเต็มที่อันนี้คือเป็นข้อสังเกตต่างๆนะแต่อย่างที่บอกไว้สมมติถ้าเราแบบใช้แค่แบบเบสิกทั่วไปเราแบบขับอยู่ในเมืองทำงานในเมืองหรือว่าเราแบบถึงแม้เราจะขับไปต่างจังหวัดต่างๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนที่เหยียบอะไรแรงถึงขนาดนั้นอะเราใช้ความเร็วสมมตินะตีไว้ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกลบโดยประมาณ ประสิทธิภาพสมรรถนะการขับขี่โดยรวมของรถคันนี้มันถือว่าตอบโจทย์ คืออันนี้เป็นเคสสมมติถ้าเราแบบชอบรถทรงรถของมันอยู่แล้ว ชอบการออกแบบชอบออปชันชอบการใช้งานแล้วก็ชอบราคารู้สึกว่าเอ้ยมันตอบโจทย์เลย แต่ว่าเฮ้ยการขับขี่มันไม่ได้ปังขนาดนั้น เราก็ต้องดู character ด้วยว่าสไตล์การขับของเราเป็นแบบไหนด้วย และสุดท้ายเบาะผมก็ถือว่าจากที่ได้ขับมานะประมาณ สอง ชั่วโมงได้นะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันเมื่อย แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ล็อกหรือว่ามันไม่ได้กระชับตัวเรานะครับ และทัศนวิสัยในการขับขี่ด้านหน้าผมรู้สึกว่าโอเค กระจกด้านข้างตรงนี้ผมว่าได้เวลาเรากลับรถเนี่ยไม่ค่อยมีมุมอับสายตาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามองกระจกด้านหลังตัวเนี้ยเพื่อดูรถด้านหลังอ่ะมันจะบีบๆนิดนึงเนื่องจากทรงของรถมันนะครับ มันทำให้แบบพื้นที่ของกระจกด้านหลังอ่ะมันค่อนข้างจำกัดนิดนึง แต่สำหรับผมแล้วผมไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรนะ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตเหมือนกัน สำหรับเบาะแถวหลังของตัว Zeekr X นะ ถ้าเราพูดถึงพื้นที่โดยรวมอ่ะผมถือว่าโอเคนะ อยู่ในระดับที่กำลังดี อันนี้ผมเซตเบาะข้างหน้าเนี่ยให้มันแตกต่างกันกับฝั่งคนขับนะ เพื่อที่จะเปรียบเทียบกัน สมมุติถ้าเราเลื่อนเบาะของผู้โดยสารด้านหน้าไปข้างหน้าเหมือนกับฝั่งคนขับอ่ะ มันจะมีพื้นที่ที่เหลือเฟือเลย แต่ถ้าเป็นเคสแบบนี้เนาะ เพื่อความสบายของทั้งสองแถวเลยด้านหน้าและด้านหลังอ่ะ ถามว่าตรงนี้โอเคไหมโอเคครับ พื้นที่ legroom ตรงนี้ตรงเขาเนี่ยห่างกันเยอะพอควรเลย ผมถือว่าใช้ได้ Space Head ตรงนี้ก็โอเคเลยนะ ภาพโดยรวมถ้าพูดถึงในแง่ของพื้นที่อ่ะโอเค แต่มีข้อสังเกตก็คือตัวเบาะนะครับ ตรงที่นั่งเนี่ย คือเนี่ยเป็นสไตล์รถยนต์จากฝั่งประเทศจีนเยอะอยู่พอสมควรก็คือเบาะมันจะค่อนข้างต่ำครับ ซึ่งสมมติถ้าคุณได้มีโอกาสมาดูคันจริงอ่ะ คุณผู้ชมลองสังเกตนะครับว่าตัวเบาะครับตัวที่นั่งอะครับ กับที่พื้นอะตรงพื้นเนี่ยที่เราวางเท้าเนี่ยคือความห่างหรือว่าความสูงอะมันจะแบบไม่ได้สูงถึงขนาดนั้นเลยนะครับ มันจะอยู่แบบค่อนข้างต่ำเหมือนกันถ้าเราจะเรียกเลยนะฮะซึ่งบางทีมันจะแบบทำให้รู้สึกว่าแบบช่องขาตรงกลางตรงเนี้ยมันจะรู้สึกว่าแบบตรงนี้นะครับผมชี้ดิตรงนี้ครับมันจะรู้สึกว่าแบบมันจะโล่งๆนิดนึงอ่ะแต่ถามว่ามันติดขัดไหมไม่ไม่ได้ติดขัดนะครับ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตเลยนะครับ และด้านข้างตรงแผงประตูเนี่ยครับคุณผู้ชม คือที่วางแขนตรงเนี้ยคือสำหรับผมนะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะต่ำๆไปนิดนึงเหมือนกัน ที่วางแขนตรงเนี้ยนะ ถ้าใครที่สูงกว่าผมอ่ะคือน่าจะเจอผลกระทบมากกว่านั้น แต่ใครที่อาจจะไม่ได้สูงเท่าผมอ่ะก็อาจจะไม่ได้ติดขัดอะไรเลย ในขณะเดียวกันน่ะ ตรงที่ผมชอบนะก็คือตรงเนี้ยตรงแผงประตูนี้นะคือดีไซน์ของมันอ่ะมันสวยดีผมว่ามันทำให้มันดูหนามันดูหนักแน่นอ่ะเออผมรู้สึกมันมีความพรีเมียมในด้านนี้เหมือนกันนะเออจริงๆอันนี้ก็ถือว่าโอเคส่วนกระจก Moon Roof ตรงเนี้ย คือเนื่องจากอันเนี้ยเขาติดฟิล์มมาแล้วนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าร้อนเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยไม่ได้มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นเลยแต่ว่ามันไม่สามารถปิดได้นะมันจะเป็นแบบนี้เลยซึ่ง สมมุติถ้าคุณผู้ชมไม่แน่ใจนะครับลองสอบถามก่อนที่จะซื้อนะว่าติดฟิล์มมาให้หรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะต้องไปติดเองนะครับแต่จริงๆควรจะติดนะไม่งั้นร้อนแน่นอนบ้านเราเนาะมันไม่ค่อยตอบโจทย์ในด้านนี้สักเท่าไหร่แอร์ด้านหลังจะมีให้แต่อยู่ด้านข้างนะครับข้างซ้ายมีให้ช่องหนึ่งด้านขวามีให้อีกช่องหนึ่งตรงกลางตรงนี้จะไม่มีให้นะ ซึ่งถามว่า มันโอเคไหม ถ้าส่วนตัวนะถ้าคนที่แบบขี้ร้อนอ่ะจะแบบไม่ค่อยโอเคมันจะรู้สึกว่าแบบมันเบาๆไปหน่อยมันรู้สึกไม่ไม่เต็มที่อ่ะแทนที่จะแบบอยู่ตรงกลางแล้วมันยิงได้แบบสมมติถ้าเรานั่งคนเดียวอยู่ด้านหลังเราสามารถปัด ทั้งสองอันมาหาเราเข้าตัวมันจะแบบมันจะใกล้กว่าแล้วมันจะโดนตัวเรามากกว่า แต่ข้อดีนะก็คือนี่มีที่วางแขนให้ด้วยอ่าเห็นไหมสตรองแข็งแข็งแรงเลยนะครับ อันนี้อันนี้ระดับตรงนี้โอเคเลยกำลังดีเลยถ้าเราวางแขนอยู่ตรงนี้วางแก้วตรงนี้ได้สบายๆเลยผมถือว่า เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยตรงนี้ใช้ได้ครับและตัวเบาะแถวสองเนี่ยความชันอ่ะผมถือว่าโอเคเลยนะมันไม่ได้ชันเลยคือนั่งได้แบบสบายๆเลยมันไม่ได้แบบตรงอ่ะมันจะเอนเอนลงมานิดนึงซึ่งอันเนี้ยผมว่าอยู่ในระดับที่กำลังดีเลยนะครับและสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงอันนี้เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเราดู legroom ไปด้วยนะ นี่นะครับอ่าที่ผมยืดสุดไปเลย อ่าเห็นนะถ้าผมยืดสุดเนี่ยมันจะติดตรงนี้นิดนึงแต่ถ้าคุณสังเกตฝั่งตรงเนี้ยอ่ะนะพื้นที่มันจะมีให้เยอะกว่านะครับ แต่นี่ที่จะให้ดูจริงๆก็คือตรงนี้ครับนี่อันเนี้ยคือจะเป็นช่องเก็บของตรงเบาะนะครับด้านหลังตรงเนี้ยซึ่งมันจะเป็นแบบ เฉียงอย่างนี้นะอ่ามันไม่ได้เป็นแบบตรงแบบนี้นะอ่าถามว่าเก็บของได้ไหมก็เก็บได้นะแต่เราก็วางไว้ข้างบนข้างบนนี้หน่อยนะถ้าวางไว้ข้างล่างตรงนี้มันอาจจะหลุดได้เพราะตรงนี้สังเกตว่ามันมีช่องแค่ตรงนี้เท่านั้นเองเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้เองเป็นทั้ง สองฝั่งเลยนะครับ และสุดท้ายของเบาะด้านหลังก็คือ ตัวเบาะตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะถ้าเรามองหรือว่าพูดถึงทัศนวิสัยอะสำหรับคนที่นั่งด้านหลังอะตรงเนี้ย ปิดทึบเลยมองไม่เห็นเลยนะครับแต่นี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละกันบางคนอาจจะชอบให้มันแบบโล่งๆนิดนึงไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเพื่อที่เราจะได้เห็นด้านหน้าหรือว่าวิว ด้านหน้าเนาะเวลาเราขับรถอยู่นะครับ อันนี้อาจจะทึบๆไปหน่อย คือจริงๆแล้วอ่ะทั้งหมดอ่ะเราก็สามารถ adapt ได้ เราสามารถปรับได้อยู่ที่การใช้งานของเรา คือทั้งหมดที่ผมพูดไปอ่ะมันเป็นข้อสังเกตเท่านั้นเลยนะครับ ก็คือจากความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านนะถ้ามีโอกาสก็ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อไม่ว่าจะเป็นตัว Zeekr X คันนี้ หรือว่ารถยนต์คันไหนก็ตาม ก็ให้มาลองทดลองขับก่อนลองนั่งดูลองใช้งานดูก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ และคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจที่จะไปทดลองขับหรือว่าไปดูคันจริงนะครับ ก็จริงๆก็มีหลากหลายโชว์รูมอยู่เหมือนกัน แต่ที่ผมไปก็คือที่ Zeekr Primus Pop-up Store นะครับ อันนี้อยู่ที่ The Mall สาขาบางแคนะครับ อยู่บนถนนราชพฤกษ์นะครับ แต่ในขณะเดียวกันในปีหน้านะครับ เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ก็คือจะมีโชว์รูมของ Zeekr Primus เหมือนกันนะครับ อยู่บนพื้นที่ สี่ ไร่ ถนนราชพฤกษ์เหมือนกันนะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นแบบ Grand Opening ใหม่อลังการงานสร้างเลย ถ้าท่านใดยังไม่ได้ซื้อในช่วงเวลานี้ และไปดูในปีหน้า หรือว่าเดือนมีนาคม ปีหน้าเป็นต้นไปก็ลองแวะกันไปดูได้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ